ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจ ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นลมพัดเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่น เอาละค่ะตอนนี้ก็เป็นทำนองกลางนะคะมันทำนองกลางมันจะร้องเรียบเรียบ ค่ะจะร้องให้ฟังนะคะ ชื่นจิตนี่กระไร ชื่นใจจะไปเที่ยวเล่น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่นในสวนลำไย ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจ ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นลมพัดเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่น ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่น ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นลมพัดเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่น ทุกทุกท่านที่นับถือฉันยกมือขึ้นวันทาพวกลำตัดพัฒนามีลีลาใหม่ๆการละเล่นที่เห็นว่าจะนำมาซึ่งความสุขมันเป็นของสนุกสนุกที่ทันยุคทันสมัยว่าให้เด็กฟังได้ให้ผู้ใหญ่ฟังดีเพื่อส่งเสริมศักดิ์ศรีการกวีของไทย เพื่อส่งเสริมสรรสร้างเป็นแนวทางสาธิตฟังกันเล่นเย็นเย็นจิตไม่มีพิษไม่มีภัย เพื่อพักผ่อนหย่อนอารมณ์เชิญท่านชมลำตัดแบบเสียงดังฟังชัดเป็นสมบัติของไทยการละเล่นพื้นเมืองที่สืบเนื่องมานมนานอยู่มาหลายรัชกาลนับว่านานพอใช้ ยังอยู่ยังยืนยง มั่นคงไม่แคลนคลอนใช้คมขำในคำกลอนสับสุนทรภาษาไทย ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นนะชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นลมพัดเย็นเย็นนะลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่นในสวนลำไยจ้าจ้าชื่นจิตนี่กระไร ชื่นจิตนี่กระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นลมพัดเย็นเย็นนะลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่นในสวนลำไย ชื่นจิตนี่กระ ไรชื่นใจ ชื่นจิตในกระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นลมพัดเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่น ชื่นจิตในกระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่น ชื่นจิตในกระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่นลมพัดเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่น